ครับ ทุกคนในวันน้านะครับ มื้อนี้กะนะครับ สิพาพี่น้องเฮามาเบิ่งนะครับ บ้านสวนนะครับ ที่เขากำลังแต่งเติมนะครับ หรือว่าเสริมหล่อให้เขานะครับ คือเสริมจากหลังเก่า แล้วก็เสริมข้างล่างนะครับ เป็นพวก เป็นห้องครัวจั่งซี้นะครับเด้อ โอ้ พี่น้อง งามๆ ถืกฝน หดน้ำตลอด โอ้ ชะแมขึ้นแล้วพี่น้อง นะครับ อันนี้คือเขาปลูกหน้ากระท่อมนาเขาเด้อ ชะแมผมปลูกใส่กระถางนะครับ นี่คือชะแมนะครับเด้อ นี่ เอาไว้แค่พุ่มละสอง เพราะว่าอันนี้ผมจะเอาไม้มาสัก สักขึ้น ผมจะเอาตัวนี้เอาที่ขึ้นอันนั้นมันนะครับ ขึ้นต้นมันนะครับ พุ่น ฟังพุ่นกำลังงาม บักพริก บักพริกจ่อ นี่ครับ สวยๆ มื้อนี้พาเบิ่งบ้านที่เขาต่อเติมนะครับเด้อ ตัวนี้นะครับ พริก นี่กำลังปรับพื้นดินอยู่นะครับเด้อ เดี๋ยวเบิ่งต้นไม้ก่อนพี่น้อง นี่ ชะแมเฮานะครับ นี่ ชะแมเรา แล้วก็พรวนดินนะครับ รดน้ำพรวนดินแม่มเพีย กำลังขึ้นพี่น้อง อันนี้มันหลายโพด ถอนทิ้งต้นหนึ่งนะครับ เอาแค่สองก็พอ เอาเหง้าละสอง นี่ มันแย่งอาหารกันนะครับ นี่แหละพี่น้อง ชะแมเฮา นี่ก็กำลังปรับพื้นที่นะครับ ขนโต๊ะขนเก้าอี้ออกมานะครับ ไม้ นี่เขาก็สิปรับพื้นที่นะครับ เอาข้าวไปไว้ในครัวนะครับ มันบ่มีหม่องเก็บข้าว เล้าก็อยู่เลิกโพด ก็เลยว่าสิเอาไว้ในบ้านเนี่ย มันค่อยเก็บง่าย นี่เขาก็ รถเฮานะครับ นี่แหละที่ติดเครื่องยกมันเฮานะครับ มาปรับพื้นที่ ตัวนี้เฮาสวยๆเลยนะครับ อันนี้เฮาก็ได้เทปูนนะครับ เดี๋ยวมัน เวลาแขกไปไทมามันจะได้บ่ได้เหยียบดินนะครับ มีหม่องนั่งดีนะครับ โซนทางนี้ก็สิเทดินนะครับ อันนี้ปล่อยไว้ นี่เฮาก็เดี๋ยวสิเอาดินมาใส่อีก แล้วก็สิเทปูนนะครับ เทปูนเบิดเลยนะครับ ก็หามีหม่องเอาเตียงเอาตั่งมานั่งเล่นนะครับ ตัวนี้กลายเป็นห้องเลย พาไปเบิ่งนะครับ อันนี้แต่ก่อนเฮาเป็นนั่นสแลนนะครับเด้อ ตัวนี้ แต่ก่อนนะครับ นี่ตัวนี้เป็นสแลน ที่ว่าเฮาเอาต้นไม้ต้นไหลมาไว้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เฮาเอาเป็นให้ช่างนะครับ ช่างใหญ่เพิ่นมาเฮ็ดให้เป็นห้อง แล้วก็เป็นนั่น เป็นห้องครัว เดี๋ยวผมพาเข้าไปเบิ่งนะครับ บัดทีนี้อันนี้มันก็พันแล้วดี เฮาก็ได้เทปูนนะครับ ตัวนี้ก็สิเว้นไว้นะครับ นี่กำลังสิก่อบล็อกเว้น นี่ก็สิปลูกต้นไม้ แล้วเฮาก็เทปูนมาฮอดพี้ละ คิวรถไอ้ยกมัน ไอ้รถไถนี่นะ ตัวนี้นะครับ เอาคิวนี่เลย เห็นบ่พี่น้อง ก็คือตรงใบมีดนะครับ ตรงใบดันนั่นแหละ คือเฮาได้เทปูนฮอดนี่นะครับ มีเงินเฮาก็จะจั่งหาหินคลุกมาลงสวนอีกนะครับ จักรถหนึ่ง นี่ครับ แล้วก็เดี๋ยวท่านได้แล้วนะครับ ต้องหารอคนมาขนข้าวซอย จ่าหมีก็นั่นมานะครับ ตัวนี้ ก็สิได้ปรับปรุงหลายอย่างครับ อย่างเช่นพวกสะพานไปกลางอันนี้ หม่องอัน นี่มันก็ชำรุดนะครับ ก็สิให้ช่างใหญ่เพิ่นเฮ็ดให้อยู่ ถ้าเพิ่นมีเวลานะครับ บักม่วง อันนี้เป็นบักม่วงที่มันนั่น คนกินแล้วเขาเจ้าฝังในไว้นะครับ นี่ เกิดจากต้นนะครับ เห็นบ่นี่ อันนี้บ่ได้ปลูกนะครับ มันเกิดเองนี่ เป็นไดหัวหน้า เสี่ย เป็นไดคือบ่ คือแล้ววะ นี่ครับ เสี่ยใหญ่เพิ่นเฮ็ดงานบ่ต้องห่วงนะครับ เฮ็ดงานเร็วครับ เฮ็ดเร็วอีหลี บ่แม่นเร็วนะครับ เร็วนะครับ <laughs> นี่ครับ อีกจักหน่อยแล้ววัดระดงระดับน้ำแล้วก็สิแบกเข้าต่อนะครับ นี่ เข้าก็นี่ละ ใกล้สิได้เฮ็ดนาอีกแล้วพี่น้อง บ่ทันได้เบิดอยู่ นี่ อันนี้เป็นข้าวปลูกนะครับ นี่ข้าวปลูกนะครับ ข้าวปลูก ไอ้ของอิหยังนี่ ข้าวดอนะครับ ข้าวดอ นี่แหละเสี่ย ครับ กินบ่ทันเบิดอยู่ สิได้เฮ็ดนาอีกแล้วเนี่ยครับ ข้าวเหนียวข้าวเจ้านะครับ ข้าวปลูก นี่ ตั้งแต่ก็สิหลงเอาข้าวปลูกไปกินเรื่อยเลยเบิ่งทรง มันอยู่นอกนะครับ อันนี้ก็สิให้ นี่ครับ ช่างใหญ่เพิ่นแบกซอยนะครับ ข้าวนี่แหละ ข้าวในบ้านนี่แหละ นี่อีกช่างคนหนึ่งนะครับ เป็นไดคือบ่ ช่างเก็บผักหวาน <laughs> นี่ครับ บริเวณรอบข้าง นี่ฝีมือบ่ต้องห่วงครับ ใส่ปูนนะครับ เฮาแต่งเอา เสริมเอา ใส่หน้าต่างสำเร็จรูปนะครับ จากโกบอนเฮานะครับ โกบอนนี่รู้สึกว่าอันนี้ประมาณ 2,000 น้อยๆนะครับ สามบานนะครับ บานนี้ 2,000 น้อยๆนะครับ บานใน 1,700 หรือเท่าไหร่นี่แหละ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ อันนี้เป็น 2,000 กว่าบาทนะครับ ก็สิลาดไว้นี่แหละจากบันได อันนี้ประตูนี่เฮา มันอยู่หน้าบ้านเฮาก็เปิดได้ทั้งสองอันนะครับ ต่อไปนี้ เฮามีประตูด้านในอีกแล้วนะครับ อันหนึ่ง เลยพาไปเบิ่ง หว่าง 2-3 เดือนเฮาก็ต่อเติมทั้ง อันนี้ก็ 1,000 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ 1,600 ถึง 1,700 นี่แหละ อยู่ระหว่างนี่แหละครับ แต่บ่ถึง 2,000 อันนี้อยู่ที่เท่าไหร่หนอพี่น้อง ตัวนี้แปด ประตูอันนี้รู้สึกว่ามันจักร้อยเนาะ เป็นไม้สนนะครับ อยู่ที่เท่าไหร่เนาะ 1,500 ถึงเท่าไหร่ผมจำบ่ได้อีกละ บ่ได้เบิ่ง แต่บ่ถึง 2,000 จักอันหรอกครับ อันถ้าเป็นพวกวงกบทั้งอันนี้นี่ แต่ละชุดนะครับ นี่เฮาเข้ามาข้างในเฮาก็นี่แหละ ก็นี่ก็ที่ว่าเฮาเอามาแอ้มนะครับ แต่ก่อนตรงนี้เป็นหน้าต่าง เฮาเปลี่ยนใหม่เบิด แล้วก็มาเป็นประตูทางเข้า เป็นเข้าในบ้านได้นะครับ ประตูตัวนี้ครับ เฮาเฮ็ดประตูอีกฝั่งหนึ่ง เฮ็ดจั่งซี้นะครับ ให้มันขึ้นห้าชั้น ให้ขึ้นหน้า ลักษณะให้ขึ้นหน้าบ้านคือเก่านะครับ ตัวนี้ สวด นี่นะครับ ตรงนี้แต่ก่อนเป็นหน้าต่าง เฮาหน้าต่างออกไว้แล้วนะครับ เฮาก็ปิดทึบแล้วก็เฮ็ดเป็นประตูเข้าออก คือเฮาปิดบ้านได้เบิด แต่ประตูเข้าออกฝั่งนี้ เพื่อว่าสิไปห้องน้ำได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นห้าชั้น บ่ทันแล้วดีพี่น้อง ให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ ตัวนี้ลงมาเฮาก็เปิดเห็นพอดีนะครับ ตัวนี้ลงมาจากบ้านก็สิเป็นประตู เอ้ย หน้าต่างพอดีนะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็คือกันนะครับ เปิดใหม่ ตรงนี้ก็สิเป็นนี่แหละ เฮาจะเอาข้าวมาไว้นี่นะครับเด้อ เป็นเล้าไปในโตเลยนะครับ แต่ว่าก็สิทาสีอยู่นะครับเด้อ มันต้องทาสีทั้งนอกและในพร้อมนะครับ สีก็ต้องทานะครับ แต่ว่าสิเอาข้าวมาไว้ก่อน เอาข้าวเอาน้ำเข้ามาไว้ ข้างเทิงเฮือนก็ โอ้ เดี๋ยวนี้ก็หลังใหญ่แล้วนะครับ จากกระท่อมนาน้อยๆ กลายเป็นหลัง เฮาต่อเติมเรื่อยๆ นะ แต่ก่อนหม่องนี้ก็เป็นพื้นดินนะครับ เป็นหม่องครัว หม่องล้างถ้วยล้างชามเฮาตะกี้ สมัยตะกี้ ตอนนี้เฮาก็ย้ายมาอยู่ทางนี้ เป็นซิงค์ บัดทีนี้ก็นี่ก็ใส่ประตูปิดเปิด เฮาสิออกเข้าห้องน้ำ นี่ห้องน้ำอยู่นี่ครับนี่ ห้องน้ำอยู่ข้างหลังนะครับเด้อนี่ เปิดออกมาปุ๊บก็สิไปสวนได้เลยนะครับ เป็นเรือน เป็นสแลนไว้ถ้าอนุบาลต้นไม้ต้นไหลเฮานะครับ ตัวนี้ก็เหลียวเห็นเบิด ออกไปนี่ก็ได้นะครับ อันนี้ก็สิเป็นห้องน้ำ เฮาอาบน้ำข้างหลังนะครับ ห้องน้ำก็อยากมีอีกอยู่ดอกครับ ห้องน้ำ อันนี้ก็ประตูคือกันนะครับ ปิดเปิด เฮาบ่อยู่เฮาก็ล็อก นี่ล็อกข้างในได้เลยนะครับ ตัวนี้ เป็นล็อก ตัวนี้ก็มีหู ล็อกกุญแจ ตัวนี้ก็นี่แหละ ได้ ส่วนพวกนี้ก็สิเป็นครัวนะครับ ครัวต่างๆ ตัวนี้ก็สิเป็นเชื้อรานะครับ สาม เอ้ย สี่แผ่น ตัวนี้ก็จะเป็นไอ้นี่แหละ ตัวไอ้นี่ พวก อันนี้ก็บ่ทันแล้วดีนะครับ เดี๋ยวให้เพิ่นไล่เชื่อมให้อีก พวกไอ้ตาข่ายนะครับ ตัวนี้ ตาข่ายเฮา แล้วก็ผ้าเจลาตินเป็นของครัวนะครับ เฮ็ดอย่างดีนะครับ ของครัวให้มันอากาศโล่งเข้าได้นะครับ ตัวนี้ เห็นบ่พี่น้อง คืออากาศเฮาเข้าถ่ายเทได้เลยนะครับ ตัวนี้ ลมเข้ามาได้เย็นสบายนะครับ ตัวนี้ เฮ็ดตาข่ายแบบนี้แล้วก็อัดหน่อยหนึ่ง ส่ำนี้แหละ ห้องครัวก็นี่ หม่องนี้แต่ก่อนเป็นสแลนเนาะน้อง ที่ว่าเฮาเก็บไอ้ต้นพันธุ์ต้นไม้เฮา เฮาก็เอาขยายออกมาเป็นห้องครัว แล้วก็ตรงนี้ก็สิเป็นห้องเก็บของ ฝั่งในนี่ก็เป็นบันไดขึ้นไปได้ ส่วนทางนี้ก็สิเป็นปล่องออกนะครับ ปล่องออกไปข้างนอกเฮา พอออกมาปุ๊บมันก็สิเป็นลักษณะนี่แหละ โล่งเลยนะครับ โล่งแจ้งสบายนะครับ หลังจากนี้เฮาก็สิมีห้องไว้เวลาแขกไปไสมาได้นอนพร้อม คือห้องนี้นะครับ ห้องนี้แต่ก่อนก็เป็นหม่องวางต้นไม้เฮาคือเก่าหั่นล่ะ หม่อง จอดรถไถเฮานะครับ เป็นห้องโล่งโถงใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็จะได้ทาสีแต่ห้องนี้ก็จะได้ปูกระเบื้องนะครับ ปูกระเบื้องเฉพาะห้องนี้นะครับ แล้วก็ได้ทาสี สีที่มันสดใสนะพี่น้อง เฮาลุกขึ้นมาปุ๊บเฮาก็จะเห็นธรรมชาตินะครับ ตัวนี้ เอาแบบง่ายๆนะครับ นี่ก็เปิดได้นะครับ เปิดปุ๊บ ตัวนี้ก็นี่แหละกำลังจัดพื้นที่ลาดปูน นี่ ก็จะได้ใส่ผ้าม่านก็ใส่ได้นะครับ ล็อกปุ๊บ นี่นะครับ เนี่ย หันมาทางนี้ก็เป็นหน้าต่างสองบานนะครับ เปิดทางนี้ก็ได้คือกันนะครับ ทางนี้ก็กำลังเมียนมัดอยู่ ก็เป็นห้องโถงใหญ่นะครับ อากาศเข้าได้แจ้งนะครับบ่มืด เห็นบ่พี่น้องเข้ามาได้ แจ้งสว่างดีนะครับ ตัวนี้ บ่ต้อง มันสิบ่ทึบนะครับ มันแสงมันเข้าได้เบิดนะครับ สว่างดีอยู่ครับพี่น้อง ตัวนี้ ก็คือเฮาได้พื้นที่บ้านอีก หลังใหญ่เติบหนึ่งนะครับ นี่เอาจะมีของนี่แหละบ่แพงดอกพี่น้อง เอาของ อันพวกนี้ก็ประมาณ1,000กว่าบาท วงกบอีกนะครับ ตีไปโลด2,000กว่าบาท รวมวงกบนะครับ เอาแบบง่ายๆบ้านๆเฮา แต่ว่าก็เหลืองานสีแล้วก็ปูกระเบื้อง แค่เฉพาะห้องนี้นะครับ สีก็เบิดบ่กี่ถังติครับ แล้วก็ส่ำนี้แหละ แล้วก็ที่ลาดปูน นี่ก็มีช่องลมพร้อมนะครับ ช่องลม ถ้าทึบโพดมันบ่งามนะครับ ย้านลมมันบ่เข้าได้ เราก็ใส่ช่องลมนำ
ไม้เฮาก็ยังได้ไม้ต่อ
อันนี้เราก็สิลาดเบิดเลยนะครับ ลาดจากขอบในเสาเข้ามานะครับ เท่านั้นก็เป็นตัวบ้านนะครับ
บ่แม่น
นี่ก็เป็นตัวบ้านเฮา นี่ มีระเบียง มีระเบียง มีห้องนอน ห้องหนึ่งนะครับ แล้วก็ห้องพระ แล้วก็หม่องนี่แหละ นอนตากอากาศ ยามว่างๆนะครับ แต่ส่วนมากก็บ่ค่อยได้นอนดอกพี่น้อง ส่วนเฮาก็เฮ็ดไว้เพื่อว่าเพื่อได้นั่งเล่น นอนเล่นไปซั่นนะครับ สวยๆนะครับ อันนี้ก็เสริมแล้วนะครับ เสริมเสาแล้ว เสริมเสาเข้ามาข้างในอีก เพราะว่าเวลาหน้าฝนน้ำมันเซาะ มันเป็นดินทรายนะครับ ดินทรายถ้าเฮาไปไว้ บ่เอาไว้กลางน้ำ ก็เอาไว้ในสุดนะครับ ตัวนี้เฮาก็เสริมเสาใหม่เบิดทุกอย่างแล้วนะครับ ตัวนี้ แล้วก็เหลือแต่แต่งเติมไปเรื่อยๆนะครับ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวค่อยจะลงคลิปต่อไปนะครับ